รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine นะครับ วันนี้ครับเรามีเรื่องราวดีๆ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ที่จะมาถ่ายทอดถึงโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับท่านผู้ชมนะครับ เรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณลัดดาวัลย์ เอี่ยมทองคำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่ผมบอกท่านผู้ชมไปบอกว่าโอกาสในการสร้างรายได้ วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องผู้หญิงผู้หญิงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผู้ชายบางคนที่ใส่ใจการดูแลผิวก็น่าจะอยากฟังเรื่องที่พี่ติ๊ดจะเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
วันนี้พี่ติ๊ดนำผลิตภัณฑ์อะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างครับ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นตัวผัดเซลล์
ตัวผลัดเซลล์
ตัวผัดเซลล์ผิว
ครับ
ก่อนที่จะบอกว่าอะไรมาเนี่ยจะบอกว่าจริงๆอาจารย์เอ็ด
ครับ
ผู้หญิงเราทุกคนอะอยากสวย
ครับ ใช่
จะบอกว่าอย่าว่าแต่ผู้หญิงเลย ผู้ชายบางคนก็ไม่อยากมีหน้าที่เคลอะจริงไหมคะ
ครับ ครับ
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะวันนี้พี่ติ๊ดจึงเลือกเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ครับ ครับ อืม
มาเล่ามาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่นำมาวันนี้ประกอบไปด้วยชุดที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสเรียบเนียนมากขึ้น
กระจ่างใส ใช่ค่ะ
หลักการคือยังไง
หลักการก็คือวันวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เราเจอมลพิษ
ครับ
บางคนทากันแดด
ครับ
ใช่ไหมคะ ทากันแดด แต่เวลากลับมาล้างหน้า ล้างแค่สบู่
อืม อ่า
นะคะ ล้างแค่โฟม
ครับ
มันออกได้นิดหน่อย
ครับ
นะคะ แต่ทีนี้ทำไมต้องมาใช้ตัวดรามาติกเป็นตัวผลัดเซลล์ออกเพราะว่าตัวนี้เวลาเซลล์ผิวที่เกาะที่หน้าเราเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเอามันออกได้มันจะทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใส
ครับ อือฮึ
นะคะ รูขุมขนที่บางคนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมรูขุมขนเราฟ้างนะคะเนื่องจากแป้ง
ครับ
เศษแป้ง แต่งหน้าทั้งวันอะไรเงี้ย
ครับ
ใส่ลงไปแล้วก็เอาออกไม่หมด มันทำให้รูขุมขนฟ้างได้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นการผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว
นะคะ
ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่จะทำให้หน้าของเราดูกระจ่างใสขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ไม่งั้นมันเหมือนกับแบบเซลล์ที่ตายแล้วมันอยู่ที่หน้าของเรา
ใช่ค่ะเวลาเราทาครีม
นะครับ
หรือว่าเวลาเราทาแป้งอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเจอเลยแถวบ้านพี่ติ๊กขยายงานเนี่ยต่างจังหวัดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเขาทาแป้งปุ๊บมันเป็นคราบๆอ่ะ
อ่า
มันไม่เนียนเราก็เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไร
ครับ
ตัวพี่ติ๊กเองนี่แหละค่ะ ตอนก่อนที่จะเข้ามาในกิฟฟารีนเนี่ย
อ่า ฮะ
ทำไมเราทาแป้งไม่เนียนเหมือนคนอื่นเขาเลยนะคิดนะ
ครับ
เป็นปัญหา อยากได้อยากเจอเลยแต่พอมาอยู่ในกิฟฟารีนปุ๊บเจอผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อืม ครับ
ประทับใจเลย
อ่า
ค่ะ
นั่นก็คือจุดหนึ่งที่ท่านผู้ชมรู้แล้วล่ะว่าหลักการดูแลผิวเป็นยังไง นอกเหนือจากตัวผลัดเซลล์ผิวมีตัวอะไรอีกฮะ
ตัว After Sun
After Sun คำว่า After Sun ก็คือหลังโดนแสงแดด
ใช่หลังโดนแสงแดด
ครับ
หลังเจอมลพิษต่างๆเจออะไรต่างๆที่มาปะทะหน้าเรานะคะ
ครับ ครับ
ตัว After Sun เนี่ย คุณหมอต้อยจะพูดเสมอเลยว่าเป็นตัวที่เป็นตัวที่ปลอบประโยปลอบปลอบประโลมผิวใช่ไหมคะ
ประโลมผิวครับ
ไม่ว่าเราจะอะไรก็แล้วแต่คนไทยส่วนใหญ่หรือว่าหลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จักและจะไม่ให้ความสำคัญด้วย
ครับ ครับ
พี่ติ๊ดเนี่ยตอนที่บริษัทออกมาพี่ติ๊ดก็ไม่ได้ความสำคัญ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดียังไงนะคะแต่หลังจากที่พอมาใช้เนี่ยเนี่ยล้างหน้าเสร็จทาตัวนี้ลงไปเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อละเอียดเนียนนุ่มและหน้าเรารู้สึกเบานุ่ม
ครับ ครับ
นวลก็เลยยกเปรียบเทียบแล้วบอกกับคนอื่นนะคะบอกกับสมาชิกเสมอเลยว่าเฮ้ยสังเกตไหมว่าทำไมตัวนี้ต้องใช้
ครับ อืม
นะคะเวลาเราถูกตี
อืม
เจ็บไหมคะ
เจ็บ
โกรธไหมคะ
ก็กดเหมือนกัน
โกรธมันเกิดการบอกระบมใช่ไหมจะบอกเขาเห็นไหมมันระบมแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดพี่ติ๊ดไปโอ้โอ้โอ้จะหายไหมคะ
<laughs> ฮะ อ่าดีขึ้นอ่า
ใจเย็นขึ้นดีขึ้นนี่แหละค่ะตัว After Sun ทำหน้าที่นั้นเลย
ครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว
จะมองให้เห็น
Mask นี่ เท่าที่เห็น ฮะ Edelweiss Mask Sheet นะครับ แล้วก็ Abalone Collagen Hya Mask
ค่ะ
สองตัวนี้เป็น เป็นแผ่น มาสก์หน้า
เป็นแผ่นมาร์กหน้าคือในส่วนของก็อีกก็แหละก็ในส่วนของ
ครับ ต้องดูแล
ดูแลแล้วพี่ติ๊ดเป็นคนไม่ค่อยขยันอยากสวยนะผู้หญิงทุกคนอยากสวยพี่ติ๊ดเองก็อยากสวยแต่ให้มาทาครีมบางทีก็ง่วงไม่เอาแล้วกลับมาไม่เอาแล้ว
ครับ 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 อ่า
ตัวนี้ง่ายมาก
ครับ
นะคะตัวมาร์คชีตเนี่ยแปะฉีกซองแปะลงไปเขาจะซึมเข้าไปในหน้าแล้วทำให้หน้าเรากระจ่างใสเหมือนการบำรุงครีมลงไปนะคะตัวอะบาโลนคอลลาเจนก็เหมือนกันริ้วรอยที่มีเนี่ยอายุเยอะๆมันจะมีอยู่แล้วก็อยากสวยแต่ก็ยังขี้เกียจอยู่งั้นแหละเจ้าตัวเนี้ยใช่พี่ติ๊ดใช้มาร์กบ่อยมากใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะคะ
อืม อ่า อ่า ครับ อืม ครับ ครับพูดถึงทั้ง สามสี่ รายการที่นำมาเล่าเนี่ย โอกาสทางธุรกิจ กลุ่มลูกค้าของพี่ติ๊ดเป็นใคร แล้วตอนไปนำเสนอเนี่ย เปิดฉากพูดคุยกับเขายังไงบ้างฮะ
กลุ่มกลุ่มลูกค้าที่ไปนำเสนอเนี่ยได้ทุกกลุ่ม
ได้ทุกกลุ่ม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ติ๊ดจะทำงานอยู่กับเกษตรกร
ครับ
นะคะขยายงานอยู่กับชาวไร่อยู่แล้ว
ครับ
เวลาเข้าไปนำเสนอเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้ยเขาเจอแดดขนาดนี้จะใช้ได้ยังไงอะไรก็จะค่อยๆเล่าเขาฟังแล้วก็อย่างตัวขัดหน้าตัวเนี้ย
ครับ อืม
นะเราก็สามารถเอามาทำให้เขาดู
ครับ
หน้าเราอะลองดูไหมว่ามันมีเซลล์ที่ตายหรือว่าเศษแป้งอะไรที่เกาะอยู่เนี่ย
ฮะ
เราล้างแล้วมันเหมือนออก
ครับ
แต่มันไม่ออกอะก็เอามาเทสใส่ที่หลังมือ
อ่า ครับ
ให้เขาดูพอเขาพอใส่ออกไปปุ๊บเห็นความใสพอเขาใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าหน้าเราใสแบบเนี้ยแล้วมันจะเบาด้วยแล้วก็ทำเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ให้เขาทำเองแล้วก็ผัดออก
อ่า เราก็มี เอ๊ะ แปลก เกษตรกรเนี่ยบางคนมองข้ามว่า โอ้ สงสัยเขาคงไม่ได้สนใจ ไม่อยากสวย ไม่อยากงาม แต่พี่ติ๊ดบอกว่ากลุ่มเกษตรเนี่ยนอกจาก คือ Giffarine มีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรด้วย
ด้วยค่ะ
คือพี่ติ๊ดไปคุยผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเรียบร้อย เขาลงทำสวนผล ออกมาดีเรียบร้อยปรากฏว่าเขาดันสนใจเรื่องหน้าด้วยเหรอฮะ
อืม ด้วยค่ะ เพราะอะไรอ่ะ พอเรานำเสนอไปเสร็จเนี่ย เขาจะบอกเลย เขาจะบอกว่าทีแรกเขาจะไม่ใช้จะบอกเขาว่าเนี่ยตังค์อ่ะเราก็ได้
ครับ
แต่วันนี้เวลาเราจะไปงานเลี้ยง
อืม
จะไปไหนก็แล้วแต่ลูกรับปริญญาเราก็ต้องสวย
อืม
ใช่ไหมคะ
อ่า
ไม่ใช่ชาวไร่จะหน้าดำ
อ่า
รวยนะคะ คนทำไร่เนี่ยสตังค์เยอะ
ฮะ
แต่จะปล่อยให้หน้าเราดำเวลาลูกส่งลูกเรียนจบสูงๆไปรับปริญญาทาฝ้าหน้าหน้าดำเคลอะไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็จะ
ฮะ <laughs> ครับ
เข้าสู่พวกเนี้ย เราดูแลของเราไว้ เวลาเราลูกเราเรียนจบปุ๊บผิวหน้าเราก็สวย
ครับ ครับ
ก็จะทำ
After Sun บางคนมองไม่เห็นความสำคัญพี่มีวิธีการพูดให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ยังไงอีกเมื่อกี้บอกว่ามันเหมือนปลอบประโลมผิว
อืม
แต่เกษตรกรนี่ยิ่งจำเป็นต้องใช้เลยใช่ไหม After Sun
โอ้โห แน่นอนที่สุดอาจารย์ใส่หมวกใส่โม่งอบ
ครับ ครับ
อบแน่นอนเลยใช่ไหมคะเจอแดดปะทะลงมาเนี่ยกันแดดอ่ะก็ใช้บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ ดังนั้นถึงบอกว่าก่อนที่เราจะอะไรก็แล้วแต่อยากให้ใช้ตัวนี้จะบอกเขาว่าใช้เถอะตัว after อ่ะก็จะยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวปลอบประโลมเราโดนแดดโดนอะไรมาทั้งวันเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรมาเลยเนี่ยมันทำให้เกิดการดำคล้ำและรักษายาก
อืม ครับ ครับ
ก็จะแนะนำแล้วก็ลองให้เขาทา
ครับ
วิธีการนำเสนอก็คือลองลองทาดูนะ เขาจะทาเขาจะกลัวหนาค่ะเขาจะกลัวหนักเขาจะกลัวหนาแต่ของเราจะบางเบามาก
ครับ แปลว่าเวลาเราไปคุยกับเขาต้องมีสินค้าตัวอย่างไหม
มีค่ะมีค่ะ มีไปหมดเลย
อ่าแล้วก็ไปไปสาธิตให้เขาดูคือการสาธิตก็คือให้เขาลอง
สาธิตค่ะ อ่า ให้ลอง แต่ถ้าเกิดเราอยู่บ้านกันตามปกติก็อ่ะเอาเลยนะ ตัวเนี้ยขัดหน้าเลยพี่ติ๊ดมีมาให้ใช้
ครับ ครับ
สินค้าของเราเรามีมาให้ใช้พอเขาใช้เสร็จให้เขาขัดเองค่ะเขาจะค่อยๆปัดปัดเป่าทาเยอะๆ
ครับ ครับ
ไม่ต้องเสียดายของบริษัทติ๊ดเอง
ครับ อ่า
ทาไปหนาๆหนาๆอย่าใช้น้อย
อ่า
จะยกตัวอย่างพูดตามธรรมชาติค่าไฟอย่าเสียดายเกลือ
ครับ
ถ้าเราอยากเอาออกเยอะเนี่ย
อ่า
เราต้องทาหนาๆ
ครับ
พอหนาๆปุ๊บมันจะไม่เกิดการอักเสบ
ครับ
มันจะปัดออกปัดออกตัวขัดเซลล์เนี่ยค่ะ
คือเราลูบเบาๆ
รูปเบาๆ
ครับ
รูปเบาๆ พอพอรูปเบาๆเสร็จแล้วตัวนี้ล้างหน้า
ครับ
ล้างหน้าออกเสร็จ
ครับ
หลายตัวไม่ต้องใช้ถ้านำเสนอมากเขาจะไม่เอา
อืม อ่าเบื้องต้นต้องนำเสนอเคล็ดลับนะฮะเบื้องต้นนำเสนอทีละนิดก่อน
ใช่
เอาให้เขาเริ่มต้นค่อยๆชอบ
ค่อยๆชอบเอาค่อยๆเบาๆเบาๆไปเรื่อยๆ
ครับ
อย่างเช่นตัวพาเซลออกตัวอะไรค่อยๆว่ากันไป แล้วก็มาตัวเนี้ย
ครับ
พออยากนำเสนอตัวตัว After Sun ปุ๊บ พี่ติ๊กก็จะบอกเลยว่าลองดูนะ มันจำเป็นจริงๆ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ
อืม
พี่ติ๊กจะไม่มาเล่าให้ฟัง แล้วก็ไม่ลองให้ใช้ด้วยวันนี้ให้ใช้ฟรีพี่ติ๊กจะเอาสินค้าของพี่ติ๊กไป
ครับ อืม
แล้วก็ให้เขาใช้แล้วก็ใช้ เขาจะบอกเลยว่านุ่ม
ครับ ครับ
เบาเบาหน้าจริงๆ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับว่าจากการดูแลผิวหน้าเนี่ยพี่ติ๊ดสามารถทำให้ผู้มุ่งหวังในรายเดิมเนี่ยเขาสนใจผลิตภัณฑ์ในรายการอื่นๆของ Giffarine ได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับ